วันเกิดเมื่อวานน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลงดิ
ผมก็อวยพรคุณแล้ว วันนี้ผมก็อยากจะอวยพรคุณอีกสักหนึ่งรอบ
อ่ะ
ขอให้คุณมีความสุขมากนะ
ขอบคุณครับ
เอา วันสั่นเลย
อย่างเนี่ย
จบเนาะ
เอาเริ่มไหม
ไม่ขอให้คุณมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สมดังที่หวังไว้ขอให้ปังๆในตลอดปีและตลอดไปแล้วก็ขอให้เป็นเพื่อนที่น่ารักที่อยู่กับผมตลอดเวลานะครับเพื่อนรัก
ครับผมครับ มา ทุกสิรถ
คุณหอมแก้มแม่คุณไงนะวันนั้น ไหนนะลองลองทดสอบนะ
เอาไหม เอาลูก โอ้ย สวัสดีครับผมปายปายโอริโอ วันนี้ครับมากับเพื่อนผู้
บุญ
นี้ อ่ะ คนนี้เขาชื่อคุณนุกสนม
ธนดล
ดน
เป็นคู่บุญคู่ใจของปายปายเข้าสักทีสิ
DiS Cocoa ซองนี้ เป็นเครื่องดื่ม คือทางเลือกในการลดน้ำหนัก
โอ้
เป็นเรื่องง่ายและอร่อยในซองเดียว อร่อยนะทานก็ง่ายทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น เอามาผมดีดคุณร้อง
มันหัว
รสชาติของโกโก้ เข้มข้น
จีจัง
อิ่มนานไม่ทาน จุกจิก
โอ้ย ช่วยร่างกายเอาพลังกลับมาใช้ได้ น้ำตาลในแคลอรี่ เอา
เอา
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ห้าสิบแคลอรี่ต่อหนึ่งซอง
หนึ่ง
วิธีทาน
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ยังไม่ถึง หนึ่งกล่องนี้มีสิบซองในหนึ่งกล่อง
โอ้ที่ฟังได้ปะ
วิธีทาน DiS Cocoa ดีหน่อยเพื่อเพิ่มความมั่นใจ เอาเอาไหมเอาไหม
ต่อสิ
เอาไหมก่อน
วิธีทานวิธีทาน
เอาไหม
โกโก
เออ้ ทานตอนท้องเอ้ยไม่ใช่ว่ะ เอาไหม
เป็นฐานท้องท้องว่าง สิบห้ายี่สิบนาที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 
เอาเอามาจังหวะจังหวะอ่าสงสาร
เปลี่ยนของท่านเองต้องนึกก่อน
บอแรงแรงสี่คอร์ดและ
ยี่สิบนาที
ที่ทาน เอาไหม <laughs> จึกจึกมาจึกจึก วิธีทาน DiS Cocoa ทานตอนท้องว่างๆ สิบห้ายี่สิบ นาที
เปลี่ยน เงือกคักซะเอ๊ะบอกอีหยัง
เอาเรื่อยๆ
เก่ามา วิธีทานโกโก้ ทานต้องท้องว่างสี่สิทานท้องว่าง นะสิบห้ายี่สิบนาทีนาทีดีสี่
ให้เล่นขอซีหมดเลยเหรอ
เขาเจะคล้าของแบรนด์เขาไม่เห็นเขาก็จะมาเขาอะ ฮะ เห็นแล้วเหรอ
โอ้ยขอโทษครับ
โอ้ โอ้สวัสดีพี่เส้นได้ด้วยนะครับผม
คือ
เผมไปเป็นคนคิดที่จะร้องเพลงแบบนี้นะครับ
ทีแรก ทีแรกเราก็
ผมบอกไปแล้ว
เอ้า คุณ ทีแรกเราก็ตั้งซ้อมกันตั้งแต่เช้าเนี่ยสำหรับเพลงนี้ใช่ไหม
อืม
ที่นุกฝึกร้องนุกเขาร้องได้ร้องเป็นมา
วิธีทาน
ขอจี้จี้ ครับ
เนี่ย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  ไป ไม่ เอาลองดิลองดิ
เอาตั้งใจตั้งใจหน่อยดิเฮ้ย
วิธีทาน
วิธี
DiS Cocoa
ทานตอนท้องว่างสิบสิบห้ายี่สิบนาที
อ่าตอนไหนได้อีก
หรือทานตอนเย็นก็ได้เอ้า หรือจะทานช่วงตอนเย็นก็ได้นะ <laughs> ต้องห่างจากมื้อกลางวันสองชั่วโมง ส่วนพี่ๆส่วนพี่ๆที่มีโรคประจำตัว
ส่วนต่ำต่ำ ส่วน
ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลย เอาเอาอันนี้ทีเด็ดแล้วทีเด็ดแล้ว จริงจริงจริงมา โปรโมชั่นเราก็มีในวันนี้
เหมือนกับมันร้องไม่ฟังดนตรีอะไรสักอย่างเลย โปรโมชั่นโปรโมชั่นโปรโมชั่น วันนี้มีอะไรบ้างนะ
มีสิครับโปรโมชั่นของวันนี้ หนึ่งกล่องนี้มีสิบซอง
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
นี่ ก็คือแบบว่าทานหนึ่งซองมันทำให้เราอิ่มได้นานแล้วก็เราไม่กินทานจุกจิกจุกจิกจุกจิกแต่ว่าไม่กินแบบอ่ะอย่างนี้ก็อยากกินอย่างนี้ก็อยากกินอย่างนี้ก็อยากกินค่ะ
ครับ โอ้โอ้แล้วแล้วถ้าอยากกินปลายล่ะ
เอา เอาทั้งนั้นก็ต้องกินหมดกล่อง
โอ้กินหมูกรอบปั๊บแล้วได้กินปลายเลย
อืม นะครับก็ช่วยร่างกายเอาพลังงานเก่ากลับมาใช้ด้วยนะครับเป็นการเนี่ยหมุนเวียนหัว
หรอ เออไปไป แล้ววิธีทานมันยังไงวะ
วิธีทานง่ายมากนี่ทานตอนท้องท้องว่างตอนนี้ท้องว่างยัง
อ๋อ มันต้องเติมน้ำมันต้องเติมน้ำหรืออันนี้ก่อน
เติมน้ำก่อน
เกือบแล้ว
เติมน้ำก่อนไปสักประมาณครึ่ง
เดี๋ยวนะมันกินยังไงอ่ะมันกินยังไงเหรอ
อะไรเนี่ยเติมน้ำไปก่อนครึ่งแก้ว
อ๋อ
ชุบ
เกินครึ่งแล้ว
อะไรอร่อยเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ใส่นี่ลงไปทั้ง
ผมเดี๋ยว ขอโทษพี่เซนได้นะครับ อะไรแล้วแล้วทำไงต่อ
แล้วก็
อ่ะอ่ะคือคือเทน้ำครึ่งแก้วใช่ไหมง่ายๆเลยตวงคือครึ่งแก้ว
ใช่ ใช่แล้วก็
แล้ว
ฉีกซองอุ้ยฉีกซองฉีกซองออกมานะครับ
ครับ แสดงว่าน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ได้
ใช่ ใช่น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ค้รับ
โอ แต่ส่วนมากเขาก็จะได้ได้กลิ่นไหม
อืม เอาลองดู
โอ้ฝากถึงพี่เซนได้นะครับผลิตภัณฑ์ไม่มีกลิ่นนะครับ
อ๋อ
โอ้
พามพาม
กลิ่นไม่มีว่ะ
เรา เรา
เอ้าโอ้โอ้หอมครับพี่เซนนะหอมหอมพูดเล่น
โอ้หอมมาก อืม แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ
ครับครับเทลงไปเลยเทครึ่งหนึ่งหรือหมดเลย
หมดไปเลยครับ
โอเค อืม
อ๋อ
ในนี้โอเค
โอเค เทลงไปเลยนะ ได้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  นี่
อย่างที่ช็อกโกแลตจะอีจะอีจะอีเลย
<laughs> ได้อีช็อกโกแลตนี่แล้วก็คน
น่ารักจังเลย
โอ้แล้วก็มนุษย์ แล้วก็มนุษย์
คนพามมาผมคนเองคนเหรอ
โอ
โอ้เค
ไป
แรงๆเนาะ โอเค เราต้องคนแรงๆนะครับถ้าใครที่อยู่บ้าน
เฮ้ยคนนี่ตามจริงคนมันต้องเต้นไปด้วยนะ เอา ตึ๊ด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  เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาจ เอาเมื่อกี้บอกว่าไม่แค่ไรสด เมื่อกี้บอกว่าเป็นแค่ไรสดเลยเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่า ไม่ใช่
นะครับ
พูดใหม่ให้โอกาสแก้ตัวหนึ่งรอบ
ป๊ายปายเขาเป็นคนที่ชอบกินกาแฟ
ครับ
อ่าเขาจะค่อนข้างชอบไปทางที่แบบกินแบบอุ่นๆอ่า
อืม โอ้
เนี่ยเขาก็เลยกินอันนี้ไป ผมเป็นคนที่ ชอบกินเย็นผมก็จะเอาน้ำเย็นมา
อ่า
แต่ผมชอบมากกว่านั้นคือใส่น้ำแข็งบุดเลย นี่ผมจะลองแกะดู
อ่ะ
อยากเอาให้เขาดิเอา
เอา เปิดไปเที่ยวกองเปิดไปเที่ยวกอง
เอา อยากเอาให้เขาดิ
แล้วมัน
พี่มันว่างอยู่
เอา
เฝ้าดิยานห้องบ่ได้เอาของเจ้าของ
ไดเอสโกโก้ ฟาวแกะ จึมจึมพรีเซนเตอร์ครับพรีเซนเตอร์ทำงานครับเฉลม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 โอ้เศร้า
เอาพีเตอร์เป็นพิตตี้พิตตี้เอา เอาสักวันหนึ่งเป็นพิตตี้ พิตตี้ไปไปเร็ว
โอ้ยบอ
เออพิตตี้สวยนะเว้ย
เอาวาง
พิตตี้สวยนะเว้ย
โอ้พี่ตี้
คุณก็เป็นหุ่นดีเว้ยเป็นพิตตี้ได้เลย
พี่ตี้พี่ตี้เขาก็พี่ตี้เขาก็สวยจริง
ก็สวยเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคุณ ก็ต้องเป็นหรอกผู้บ้าไปติดไลน์ว่ะ
คุณเป็นคุณก็สวยเหมือนกัน Wonder Woman แบบเมื่อวานน่ะ สิบแคลอรี่นะครับ
หนึ่งกล่องมี
สิบซอง
โอ้โห
หนึ่งสิบซองมี
หนึ่งกล่องเฮ้ย หนึ่งกล่องมี
สิบซอง
สิบซองมี
หนึ่งกล่อง
สิบกล่องมี
หนึ่ง
สิบกล่องแล้วมีร้อยหนึ่งซี
โอ้เก่งเลย
วิธีทาน
ทานง่ายๆครับ
ทานง่ายๆนะครับนี่
ทานตอนท้องว่าง
ขอเพียงแค่คุณอ้าปาก
เอา
แล้วก็กรอก
ไหนคุณลองอ้าปากอ่ากินลงไป ว่าแล้ว ครับผม
เออผมก็ยังสงสัยอยู่
ใช่ครับ
ไอ้พวกไอ้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นเป็นเป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยอยู่อยู่ได้อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากกินเนี่ยเอา
อยากกินโกโก้
อืม
ผมว่าก็ไปหาคุณหมอก่อน
อันแรกเป็นโรคตับ
เออ
อันสองไตวาย อ่ะจะลองชิมดูนะครับ
ขอชิมก่อนนะครับ
โอ้ย ยกเล็กนะว่าไม่เมื่อยกกิน
เมื่อกี้ก็ยังข้นดีๆอยู่ โอ้อร่อย
ยกเล็กนะ
รสชาติของโกโก้ถ้าใส่น้ำแข็งไปคืออร่อยมาก
ไป
ฮะ
ยกยกกินเลยเอาเอาออกดิ เอาเฟสชิว
เอาเอาก่อน
คือผมผมเป็นคนที่ชอบ
ฮะ
โอ้ยไหนดู ไหนดู คุณกินอ่ะคุณคุณกินยังไงให้มันติดหน้าผาก ฉันออกสิ
เออถูแห้งเลือดถู
โอ้ยกินยังไงโกโก้ติดหน้าผากวะ
ถูแห้งเลือดถูแห้งเลือด
อืมเต็มมือเลย อ่ะแต่คุณใส่ใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวต้องสลับกัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง
ต้องเริ่มมาตรการ
ผมจะลองกินดูนะ
ครับผมไหนลองชิม ดู โกโก้ DiS Cocoa นะครับ
ผมต้องกินแล้วเพราะว่าทุกคนดูนี่
รสชาติของโกโก้เนี่ยมันเข้มข้นมากๆเลยนะคุณลองชิม
ทุกคนดูนี่ครับ
พุ่งหยด
นี่เห็นไหมแตงโมเห็นไหมเห็นเห็นเห็นใช่ไหม ผมต้องกินแล้วของไตเขาไม่ได้ออก เห็นก็เป็นหมาเนี่ย ดูครับซะ
เป็นไงบ้าง
มันไม่ใช่โกโก้ธรรมดานะมัน มันเป็นโกโก้ที่แบบหอมแตกต่างจากโกโก้ที่เราเคยกินไหม
อืม
คุณลองชิมคุณชิมหน่อย
เดี๋ยวผมกินพร้อมคุณอีก
เหมือนไม่กินข้าวด้วยเหรอ เอ้า แก้วเราใส่เราท่วนไอ้สิงต้นไหม
เอา ก็ไม่ผสมกันน่ะ
เรื่องเรื่องอืม นะผมกินหมดเลย อร่อยจริงๆครับ บัวตั๋ว นั่น
ในระหว่างที่ผมกินคุณพูด
อันนี้คืออะไรนี่
ไม่
ข้าวใช่ไหม
เอา
ผมบอกแล้วว่ามันมีกลิ่นของข้าว มีกลิ่นของเขาอีหลีข้าวโอ๊ตอ่ะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
นี่ข้าวโอ๊ต
โอ๊ตไฟเบอร์
ฟินเบอร์
ฟิฟิฟิเบอร์เหรอ
อันนี้อันนี้ข้าวอะไรเนี่ยอันนี้ ไฟโทเทรุส
เฮ้ยอันนี้ส้มหรือเปล่าอันนี้ส้มหรือเปล่า
อะอันนี้ไฟใบอะไรวะใบฟาโตเทรุส
อันนี้เหมือนส้มเลย
อันนี้ คิดตุ๊ด อูลันทิ ยุม
อ่ะ
เอ็กเซล โอ้
โอ
เนี่ยอ้ร่อยจริงครับทุกคนนะฮะสำหรับคนที่ มองหาตัวกำลังจะลดหุ่นอยู่นะครับผมหรือว่า อยากจะมีอาหารเสริมดีๆกินอาหารเสริมที่อร่อยที่ไม่กินยากเลย ก็ลองเลือกตัวนี้ดูครับ DiS
ไลเอสโกโก้ใช่ครับ
Cocoa อ่า DiS Cocoa นะครับผม
เออ
เช็ดออยดีได้ปาก
เอา
เช็ดออยดีได้ปาก
เห็นไปเด้เห็นไปดิ โอ้ได้
ไอ้พี่แต้มลูกปากเปื้อนไหม มันใช้แล้วมั้ง ยับปันเนี่ย
อะไร
ปลายมันใช้แล้ว
มันใช้แล้วอะไรมันก็เป็นทิชชู่ตัวใหม่นี่แหละ
เอามือมือคุณเช็ดเลย มือมันใช้เอาไว้ เช็ดเจ๊หน่อยสิยืมเสื้อเช็ดหน่อยได้ไหม
บบบบเร็ว
ยืมเสื้อหน่อยเอาข้างในก็ได้ข้างในก็ได้ข้างในเสื้อก็ได้ มันปากเปื้อนเลยเช็ดยังไงกัน
โอ้ ก็เสื้อเจ้าของที่เช็ดนี่เฮ็ดจังสินี่
อันนี้มันสีเดียวกันกับโกโก้
ไม่ ไม่ได้มันก็เนี่ยเอาข้างในเช็ดนี่ทำทำให้ดู
เดี๋ยว
เอาทางนั้นก็ทิชชู่ตัวนั้นเช็ดเลย
เอาเช็ดแล้วไง
เอาลิ้นเลีย
อืมเกิดสำอางโคกขม คุณจะไม่เช็ดให้ผมจริงเหรอ
ไม่มีแล้ว
พิตตี้สาวสุดสวยปลายปลายโอริโอ
แล้วเอาพิตตี้สาวนุกธนดล
ยังจำได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับเธอไม่เคยลืม ทุกที่ที่เราเคยไป ยังคงจดจำเอาไว้ ในใจ บางครั้ง ก็แอบเผลอใจ คิดมากไปเกินกว่าเพื่อนกัน ห้ามใจแล้ว แต่ไม่ได้สักครั้ง ก็ใจ มันรักเธอไปแล้วมา แค่เธอเท่า
นั้นฉันนภา เธอ ถือบ่ ผมร้องผิดเหรอ
ถึงแล้วคอยลองพิษเออเคยพิษ คือเธอเท่านั้น ฉันนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ
ใจ
คุณร้องธนดลนะ
จะรัก
คุณร้องธนดลนะ
จะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉัน ยกให้เธอคนเดียว
ที่ผม เอาไหม ธนดลธนดล
เอา
ธนดล
มันเป็นกันนภาไหม
เออแป้งเนื้อไหม
เพียง
ทดทดสอบแป้งเนื้อสิ
ขอโทษแม่งน่ะ
ธนดล
ธนดล
เอาร้องให้ดี ฉัน
ธนดล
บางครั้งหาพี่มาลอง ก็แอบเผลอใจ คิดมากไปเกินกว่าเพื่อนกัน ห้ามใจแล้ว แต่ไม่ได้สักครั้ง ก็ใจ มันรักเธอไปแล้ว แค่เธอเท่านั้น ชัดนภา เธอคือคนบนฟ้าที่ลงมาเป็นคู่ใจ และฉันจะรัก จะรักแค่คุณ หมดทั้งใจฉัน ยกให้เธอคนเดียวชัดนภา ฉันแค่คนธรรมดา รู้ดีว่าต้องทำใจ ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา ไม่มีอีกแล้ววันคืน เกินจะฟื้นความจริง เกินจะไขว่คว้า โอ้โอ้
เพราะดินมันก็คือดิน แม้ใจจะหวังไปไกล จะยื้อให้ตายแค่ไหนสายลมก็คงไม่หวน ไปดีเถอะนะ คนดี เมื่อวันนี้ เธอเจอ คนที่คู่ควร
เฮ้ ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็บอยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งแต่จนปัญญาหมดเวลาเสียที
ที่ตรงนี้มีเพียงคนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดีโบกมือทั้งน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ
ทุกคืนที่ยืนมองดาว ทุกคราวที่ภาวนา ให้ดาวและเดือนบนฟ้าคุ้มครองนำพาเธอไป ไปที่เธอไป อืมอืม ดีๆตามที่ตั้งใจ
ใช่ปะ
โอ้
ดอกฟ้าแค่โน้มลงดิน สุดท้ายก็โบยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญาหมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงคนตม ถูกแล้วที่เธอไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดี โบกมือทางน้ำตา ขอบใจที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ
ต่อ
ว่ารักมันจะอยู่ในใจแม้นานเท่าไร คำ คำว่ารักมันจะอยู่ต่อไปแม้จนวันตาย
ดอกฟ้าแค่น้องลงดิน
ดอก
สุดท้ายก็บอยบินขึ้นไปสู่แผ่นฟ้า อยากจะรั้งก็จนปัญญาหมดเวลาเสียทีที่ตรงนี้มีเพียงคนตรงถูกแล้วไม่ควร ควรจะอยู่ตรงนี้ ยอมเจ็บช้ำด้วยความยินดีโบกมือถึงน้ำตา
ขอบใจ
ที่เสียเวลา ที่เคยโน้มลงมา ให้ฉันรักเธอ ขอบใจที่โน้มลงมา มันคงถึงเวลา ขอให้โชคดี
มาเดี๋ยวผมดีดให้
อ่ะโอเคมา ไปดีให้เนาะ
หนึ่งครับโปรข้ามนะ
ดีไปดีว่าตีปากข่อยเด้อ
แม่มาเห็นเฮ้ยคือ
ผมนั่งทางนี้ไหมมา
เอาเอาเอาอันนั้นไปด้วยนะ
เอานั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คุณก็ตูดตูดมาตรงนี้
โอเค
เออ ไม่ใช่ โอ้
ไปเที่ยวเราจะเอาไอ้ DiS Cocoa ไปนั่งจิบกินเนาะ
เดี๋ยว
อืม
ตามภูเขา
เดี๋ยวไปล่องแพภูเขานะชีวิตไอ้
ล่องแพภูเขา
ไปนั่งล่องแพหรือว่าอยู่ภูเขาเนี่ย
เป็นไงท่าไหนครับ
ไดเอสปั๊บ
อ๋อ จังหวะจังหวะจังหวะปากของเราเป็นไง อืม อ๋อถ้าเวลานั่งอยู่บนเรือชิวๆมองไปทางซ้าย
เรือเรือเรือ
โอ้นี่มันโดนขึ้น
แล้วปั๊บยกปั๊บ
อ๋อ
เมาเรือ
เมาเรือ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 
ครับ โกโก้อร่อยโกโก้อร่อยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเมาเมาเรือเฉยโอเคปั๊บ
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าสมมติอยู่ในผับ
แล้วถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในห้องกันสองคนล่ะ
เอาไหนลองสิ
อยู่ในห้องกันสองคนก็ต้องลองดอกเพ่งเข้าใจถามดอก
เอา ต้องสัญญาสิ
สมมติสมมติเราอยู่ในห้องกันสองคนปั๊บแล้วแล้วแล้วเรากิน DiS Cocoa ใครที่กิน DiS Cocoa นะครับใครที่กำลังมีแฟนหรือมีความรักอยู่นะครับควรกินนะฮะดูตามผม คุณกิน DiS Cocoa แล้วหรือยัง
อะไรนะ
คุณกิน DiS Cocoa แล้วหรือยังคะ
กำลังจะกินได้ไง
หันหน้ามาหาผมดีๆไม่บอกอะไรก็ทำนะครับปัจจุบันนี้เห็นไหม
ทรงแดดร้องอย่างมานอกกังวลอย่างเดียว
กินโกโก้กินโกโก้ สมมติสมมติว่าอยู่ คือไม่จำเป็นต้องอยู่หลายคนนะครับอยู่สองคนเรากิน DiS Cocoa ได้
อยู่คนเดียวก็กินได้มั้ยไหนลองสิ
คนเดียว คนเดียวกินมันไม่อร่อยไง
อ๋ออ๋อ
เล่นยังไม่เคยได้จ้าเจีย โอ้ย มาเดี๋ยวผมเอางานเพลงซ้าย
ครับผม
เพลงอะไรเดี๋ยว เพลงยัง
ซึ้งใจในพระคุณที่นุ่นนำเหนื่อยยากตากตำท่านก็ทำน้ำใจ <laughs> ไม่เคยเข้าค่ายลูกเสือเหรอ
เคยอยู่แต่มันนานแล้ว
จะสนาเสนอวาจามาให้
เอาลองลองลองให้ฟังดู
ลองได้แค่นี้
ฮะ
ลองได้แค่นี้
หาเพลงสิ
ก็จริงจะไม่ไปหา เนี่ยคุณ
ร้องไง
ลุงเดือนลุงเดือนนี่ร้องดิ แต่ท่อนท่อนแรกต่ำมาก
โอ้ส่งคอร์ดว่าจะจับคอร์ดยากหรอวะ ก็มันคิดถึง เธอ
ข้าวว่าข้าวโพดเนี่ย
ไม่ต้องคาบมันสูงเออ ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกเธอเอา ไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง สบาย
ดี
อยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธออยากผ่านคืนที่เงียบเหงา ท้องฟ้าและดวงดาว โอบกอด
เธอแทนฉันที
จีจี ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา
ฝากท้องฟ้าและดาว โอบกอดเธอแทนฉันที
ก็มันคิดถึง
มันหลายโพดพอแล้ว โอเคโอเคขอบคุณมากๆครับคุณพี่ FC ทุกคนนะครับผม
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน
อย่าลืมนะครับ DiS Cocoa ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม
สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับตาม
ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย